ไม่ มนทิน พินาศ ปกป้องทุกจักรวาลให้รอดพ้น ฉันฝากความหวังไว้กับคุณ ฉันไว้วางใจคนโง่นี่ให้กำจัด XXI ไม่ได้ ต้องเปลี่ยนแผนแล้วล่ะ ฉันขอทักทายท่านไคโอชินสูงสุดองค์ใหม่ ท่านไคโอชินผู้สูงส่ง ท่านมีธุระอันใดหรือขอรับ XXI โลกคืออสูรร้ายผู้ปรากฏขึ้นเมื่อราว 75 ล้านปีก่อน ผู้กลืนกินสสารโดยใช้การดูดซับอนุภาคทั้งปวงไว้ในตัว ความหิวของมันไร้ขีดจำกัด มันกลืนระบบดาวนับพันก่อนที่เหล่าไคโอชินจะยับยั้งมันได้ในที่สุด นั่นแหละเหตุผลที่ต้องกำจัด XXI ทันที เอาละเรื่องผู้เข้าแข่งขันเราดูแลให้ปลอดภัยกันหมดแล้ว มันพยายามบุกไปจักรวาลอื่นทำไม่สำเร็จหรอกเราจะดูแลมันเอง เหล่าไคโอชินแห่งจักรวาลที่หนึ่งไม่ยอมฟังฉัน สงสัยต้องเปลี่ยนไปลองพึ่งฮีโร่คนอื่นดูบ้าง นั่นจึงเป็นเหตุผลว่าทำไมเจ้าถึงต้องชนะการต่อสู้กับ XXI ให้ได้ ยังไงฉันก็จะทุ่มสุดกำลังอยู่แล้ว เจ้าต้องก้าวข้ามขีดจำกัด ฉันไม่อาจเพิ่มพลังให้เจ้าได้ทัน ตอนนี้เจ้าต่อยังไม่มีทางชนะเลย ไม่ลองก็ไม่รู้สักหน่อย เอาล่ะ มันโง่จริง ไปต่อกันเถอะ แกสคาโค เจ้าเห็นแล้วใช่ไหมว่า XXI เป็นภัยร้ายขนาดไหน ฉันจำเป็นต้องเล่าให้เจ้าฟัง บลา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  ฉันเห็นด้วยนะ แต่ตามกฎแล้วเขาเข้าร่วมทัวร์นาเมนต์ได้ ฉันจะจับตาดูมันเอง ด้วยเหตุนี้ฉันจึงขอร้องให้พวกเจ้าวางนิ้วไว้บนรีโมท จับจ้องไปที่จักรวาลที่ 5 แล้วพร้อมกดได้ทันทีหากเห็นพิรุธแม้เพียงน้อยนิด ถูกต้องแล้วท่านผู้ทรงเกียรติ ผมเองก็รู้สึกว่าเจ้าคนนั้นน่าขนลุกมาตลอด คงโหดน่าดูเลย ต้องคอยเฝ้าระวังอยู่ตลอด ถ้าอยากให้ฉันช่วยดูต่อก็ได้นะ เวรฉันหมดแล้ว จริงเหรอ ขอบใจมาก วางใจฉันได้เลย พวกเราจะระวังตัวให้ดีทุกเม็ด ดีมาก ฉันรู้แล้วล่ะ IKL บอกฉันเกี่ยวกับเขามาแล้ว พวกเราฉันว่าเราทำได้ดีนะ ที่ช่วยท่านผู้เฒ่าไว้ได้ เบจิโต้ฉันขอร้องล่ะ เดี๋ยวนะ โอเค ฉันอยู่คนเดียวแล้ว ท่านไม่ใช่ไคโอชินของฉัน แต่เป็นไคโอชินจากจักรวาลของฉันที่ฉันมีข้อตกลงด้วยต่างหาก ใช่ แต่เบจิโต้เจ้าช่างอ่อนแอ เงียบซะ ฉันแค่หิวเท่านั้นแหละ พอทัวร์นาเมนต์จบเรากลับบ้านแล้วฉันจะกินถั่วเซียนให้เต็มอัตรา งานงี่เง่านี่ก็จบกันไป พระเจ้านี่เรื่องฉุกเฉินนะ ฉันไม่อาจพึ่งใครได้เลย XXI กำลังจะทำลายทุกจักรวาล ถ้าเราไม่เข้าไปยุ่ง เบจิโต้ไปหาอะไรกินแล้วฆ่ามันซะ ห้ามต่อสู้ข้ามจักรวาล และแค่อะไรก็ได้ให้กิน มันไม่พอหรอก ฉันละเบื่อพวกจอมเวทเต็มทน ท่านเป็นครึ่งแม่มดใช่ไหม จัดการเรื่องนี้ไปเลยสิ ศัตรูเก่าของฉัน ดูท่าฉันจะโดนใส่ไข่อีกครั้งแล้วสินะ แกมาบุกถึงพื้นที่ของฉันเองช่างวิเศษนักฉันรอหาเหตุผลรีแมตช์แบบนี้มานานแล้ว ใช่แล้วเบจิโต้ฆ่ามันเลย เดี๋ยวก่อนเบจิโต้ฉันไม่ได้อยากสู้กับคุณแต่เจ้าไคโอชินเจ้าเล่ห์คุณควรไปเช็คที่ประตูด้านหน้าให้ดีสักหน่อยนะอะไรนะ อะไรนะหยุดก่อน แกทำอะไรนะเปล่าเลยฉันแค่เปิดโปงแผนสอดแนมของเขาการก่อกวนทัวร์นาเมนต์นี่ไม่ซื่ออยู่แล้วนี่ แกก็พูดได้เหมือนกันถ้ามันหมายเอาชีวิตฉันย่อมต้องมีเหตุผลแน่ๆนี่ลองอันนี้ดูแทนสิฉันสร้างมาเพื่อคุณคล้ายถั่วเซียนที่ฉันเคยเห็นคุณกินแต่เข้มข้นกว่าถึง100 เท่า รู้ไว้ด้วยเหรอว่าฉันต้านพิษได้ ฉันไม่มีเจตนาทำร้ายต่อคุณตรงกันข้ามฉันว่าเราสองคนคล้ายกันไม่ใช่น้อยทำไมแกถึงดูเป็นห่วงฉันนักคุณหิวอยู่ใช่ไหมเรื่องนั้นฉันสามารถเข้าใจได้ ไม่เลวเลยแต่ก็ยังห่างไกลจากพลังเต็มขั้น นี่มันอะไรกันเนี่ย เพื่อนพ้องทั้งหลายฉันว่าคุณน่าจะอยากรู้ว่าราดิสกำลังหักหลังพวกคุณอยู่ ใช่แล้วมีเพียงเขาเท่านั้นที่ได้รับการเสริมพลังจากไคโอชินอาวุโส เฮียแล้วไงที่ไหน แต่ไม่ต้องห่วงฉันได้จัดการปัญหาให้พวกคุณแล้วจงดูให้ดี แกฆ่าพี่ชายฉันฉันจะฆ่าแกให้ตาย แต่เรื่องนั้นไม่สำคัญหรอกมาร่วมมือกันเถอะแล้วมองให้ไกลกว่านี้พวกคุณไม่อยากใช้ดราก้อนบอลอธิษฐานบ้างหรือ เราจะอธิษฐานได้แข็งแกร่งที่สุดในจักรวาลได้จริงๆหรอ พรแบบนั้นมันบ้าบอชะมัด คุณต้องทำให้ตัวเองเป็นอมตะถึงวันหนึ่งคุณจะมีพลังทั้งหมดที่ปรารถนาคาคารอตนี่ล่ะตัวอย่างชั้นดีฮ่าฮ่าอิจฉาสิ งั้นแกจะให้เราใช้พรพิเศษของผู้ชนะดลบันดาลให้เป็นอมตะแลกกับอะไรล่ะ ที่จริงฉันยังไม่แน่ใจว่าจะชนะทัวร์นาเมนต์นี้ได้ถ้าเป็นเช่นนั้นฉันต้องการพันธมิตรโอ้โหขี้โกงขี้โกงขี้โกง ยิ่งกว่านั้นฉันไม่ได้จะให้แค่พรเดียวของผู้ชนะเท่านั้นนะ พรทุกข้อเลยหรือดราก้อนบอลจะมอบพรไม่สิ้นสุดและจักรวาลก็ไร้ขีดจำกัดให้พวกคุณใช้สั่งได้ตามใจ แล้วแกอยากได้อะไรตอบแทนล่ะ เมื่อถึงเวลาที่ดราก้อนบอลประทานพรแก่ผู้ชนะพวกคุณช่วยสร้างความวุ่นวายฝั่งฉันหน่อยก็แล้วกันจากนั้นฉันจะอธิษฐานให้ทั้งพวกคุณและฉันมีพลังเดินทางข้ามจักรวาลได้ ไม่มีอะไรยืนยันเลยว่าพวกเราจะได้เป็นส่วนหนึ่งในพรของแก แน่นอนฉันต้องได้ความไว้วางใจจากพวกคุณทั้งหมดก่อน ฉันมีหนทางแล้วฉันมอบส่วนหนึ่งของตัวฉันให้คุณไม่เพียงแต่จะทำให้คุณมีพลังขึ้นยังจะไม่มีความลับระหว่างเราและฉันจะคุ้มครองคุณจากเวทมนต์หรือสิ่งรบกวนใดๆ โอ้โห มันเจ๋งมาก ได้ยินความคิดเขาเห็นความทรงจำเขาเลย ไม่เงย แกนี่มันเจ๋งชะมัด ฮึส่วนฉันเห็นแต่สัตว์ร้ายที่กำลังหิวโซ ฉันเชื่อมั่นในความจริง พวกคุณรับรู้สิ่งที่ถูกต้องอยู่แล้ว เข้าใจละ แกไม่มีทางทรยศพวกเรา มัลติเวิร์สมันกว้างพอให้ทุกคนพอใจได้อยู่แล้ว ก็ได้ พวกเรารับปากช่วยแล้วกัน ไม่ต้องบอกก็รู้ สิทธิ์เลือกจักรวาลก่อนย่อมเป็นของพวกเรา เอาไปเถอะเลือกได้ตามใจ พรยังเหลือเฟือให้ใช้ไม่รู้จบ ฉันรู้แล้วด้วยจักรวาลที่ไร้ขอบเขต พวกเราจะเข้าถึงโลกอื่นๆนับไม่ถ้วนให้ปล้นสะดม มีค่าชดเชยมหาศาล แล้วก็จะได้สังหารโกคูและเกโร่รุ่นต่างๆอีกมากมาย แต่ฉันเห็นแกยังจ้างชาวไซย่าและปีศาจน้ำแข็งมาอยู่ด้วย แล้วพวกนั้นก็รู้เรื่องนี้ ฉันไม่ชอบแนวคิดไปจับมือกับโกคูป่วยจิตนั่นเลย ส่วนฉันก็ไม่คิดจะจับมือกับแก เราไม่จำเป็นต้องเป็นมิตร แล้วคุณหมายเลข18 คุณยังอยากแก้แค้นที่เราได้รับชัยในการประลองครั้งนี้หรือ หากคุณปรารถนา ฉันสามารถอำนวยให้คุณสังหารฉันจากจักรวาลอื่นได้ตามต้องการ แกไม่รู้สึกแย่เลยเหรอ ที่ต้องฆ่าตัวแกอีกร้อยพันคน ไม่เลยสักนิด ย้อนกลับไปไม่กี่นาทีก่อน ใช่แล้วเบจิโต้ฆ่ามันซะ เขาโฟกัสมาก ต้องเป็นเพราะเขากำลังเสริมพลังให้ฉันจนแข็งแกร่งกว่าโกฮังแน่ๆ งั้นก็คือแบบนี้สินะ นี่มันอะไรกัน ท่านกำลังยุ่งเกี่ยวกับโชคชะตาของจักรวาลที่ 13 ท่านกำลังวางแผนต่อต้านผู้ร่วมแข่งจากจักรวาลที่ 5 ไม่นะ ช่วยรอด้วย ฟังให้ดีนะ ไคโอชินใต้ พวกเราต้องจัดการกับ XXI ให้ได้ มันคือผู้ทำลายโลก ฉันทนไม่ไหวแล้ว ไม่มีใครเคารพกฎเลยสักคน โดยเฉพาะพวกไคโอชินใหญ่โตทั้งหลายเนี่ย เฮ้ย ตาแก่ลามก ตอนนี้ฉันแข็งแกร่งกว่าเขาแล้วใช่ไหม โคตรเหนือกว่าชัดๆ ทำไมล่ะ ฮ่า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  แอะแฮะแฮะ ขอร้องละให้ฉันอธิบายก่อนเถอะ ฉันจะไปตามวากัสมา แล้วส่งพวกท่านกลับคืนจักรวาลเดิมทันที ฉันเกลียดแก แกไม่ได้ทำให้ฉันแข็งแกร่งขึ้นเลยสักนิด เกิดอะไรขึ้น โอ้ ฉันขอเดิมพันเลยว่าตอนนี้ฉันอ่อนแอลงกว่าเดิมอีก ก็แล้วแต่นะ ว่าไงนะ ฉันเสริมพลังให้เจ้าแล้วนะ เจ้าแข็งแกร่งยิ่งกว่าคาโอชินใต้ แต่พลังของเจ้าจะปลดปล่อยออกมาเฉพาะเมื่อต่อสู้กับคนชั่วเท่านั้น ส่วนต่อหน้าคนอื่น เจ้าอ่อนแรงเหมือนทารกไปเลย ไอ้สารเลว เจ้าหนักขึ้นอีกเนี่ย ฉันรักษาสัญญาไว้แล้ว เจ้าจะสังหารเบจิต้าได้แน่นอน แต่เจ้าจะไม่มีวันทำให้ผู้บริสุทธิ์ในจักรวาลของเจ้าได้รับความทุกข์ทรมานเด็ดขาด ฮึเดี๋ยวให้คาคารอตโต้จัดการเอง ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิด ฉันยำมันได้สบายๆใช่ไหม ใช่ เฮ้ย ใจเย็นก่อน ราดิส อนาคตเจ้ามันอยู่ฝั่งคนดี ไม่ว่าเจ้าจะอยากหรือไม่ก็ตาม ฟังฉันดีๆ เราต้องสู้กับภัยอันตรายยิ่งกว่าเบจิต้าเสียอีก ศัตรูตัวนั้นคือ XXI เจ้า นี่ ท่านจริงจังใช่ไหมเนี่ย ฉันเห็นแล้วว่าพวกท่านเป็นขบวนการเดียวกัน ฉันวางแผนว่าจะส่งเฉพาะไคโอชินขึ้นยานเท่านั้น แต่พวกท่านทุกคนสมควรได้ขึ้นไปกับเขาด้วย เดี๋ยวก่อน IKL บอกฉันว่า XXI ฉันรู้แล้วว่า XXI คือหนึ่งในผู้เข้าแข่งขันไม่กี่คนที่ปฏิบัติตามกฎจริงจัง IKL คงหมายความว่าเราสามารถไว้วางใจเขาได้ ถึงตาแกบ้าง บ้าไปแล้ว อีก3คนจากจักรวาลของฉันไม่รู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ แต่รีโมทอันนั้นมันส่งทุกคนกลับไปยังจักรวาลของตัวเองได้ แกส่งพวกเขากลับไม่ได้ ยุติธรรมอะไรแบบนี้สมกับยามเมื่อเป็นประโยชน์กับแก แล้วแกจะไม่มีปัญหาใช่ไหม ถ้าฉันจะฆ่าแก คราวนี้ฉันจะจัดการแกให้สิ้นซากก่อนออกไป ฆ่าฉันทำไม ปู่ไคโอชินทำให้ฉันสูญเสียพลังทั้งหมด เขาหลอกฉัน ฉันสูญเสียทุกอย่างในเรื่องนี้ เป็นจริงที่ก่อนหน้านี้แกตอนอยู่ในสังเวียนอ่อนแอกว่า และก็เป็นฝ่ายแรกที่ตกใจ ถ้าแกต่อต้านการแทรกแซงระหว่างจักรวาล แกควรใช้ดราก้อนบอลคืนพลังของฉันมา เสียใจด้วย นั่นไม่ใช่ปัญหาของเรา ขอให้เป็นบทเรียนละกัน แกเป็นคนขอเองใช่ไหม ฉันเป็นเหยื่อ แน่นอน โถ่เอ้ย โดนเข้าจนได้ งั้นต่อไปล่ะ จักรวาลที่ 9 วังพระเจ้า โอ้ กลับมาแล้วเหรอ เราคิดว่าจะมีเวลาอีกสักหน่อย เวลาเพิ่มไปทำไมล่ะ แผนของปู่ไคโอชินนี่พังเละจริงๆเลย ฉันตั้งใจจะช่วยทุกคนแท้ๆ แต่กลับต้องถูกทรยศจากพรรคพวกตัวเอง รุ่นใหม่มันสิ้นหวังจริงๆ สังเวียนนี้อุดมไปด้วยเหล่าฮีโร่ ถ้า XXI ก่อเรื่องเขาต้องหยุดมันได้แน่ ช่างเถอะ ตอนนี้ฉันไม่อาจทำอะไรได้แล้ว ถ้า XXI โผล่มากลืนกินจักรวาลเราก็รู้อยู่แล้วว่ามันยังไม่ถูกหยุด แต่ฉันคุยกับทุกคนเรียบร้อยแล้ว ผู้ใดใจบริสุทธิ์ยุติธรรมและกล้าหาญคือพันธมิตรของเรา ดีมาก ฉันคุยกับทุกคนที่ติดสินบนได้หมดแล้ว ขอบใจบาบิดี้ที่ทำให้หาผู้วายชนพวกนั้นง่ายขึ้นมาก เสียดายที่ฉันไม่อาจเข้าใกล้ผู้ทรงพลังที่สุดอย่างเซลได้โดยไม่ให้ใครรู้ตัว เหล่าผู้ไม่บริสุทธิ์ต่ำทรามและเห็นแก่ตัว พวกนี้แหละคือพรรคพวกของฉัน ทัวร์นาเมนต์นี้เป็นความผิดพลาด เป็นมลทิน ทัวร์นาเมนต์มัลติพหุจักรวาลนี้กลืนกินเหล่าผู้พิทักษ์ยุติธรรมให้กลายเป็นความชั่วร้ายและความโกลาหล ความพินาศจักรวาลของพวกแกจึงสงบสุขเพราะพวกแกลากล้างความชั่วร้ายถึงต้นตอเสมอ ฉันจำต้องกำจัดพวกมันให้สิ้น IKL ขอบใจที่มอบพลังให้ ฉันจะใช้มันให้สมคุณค่า